ซอสซิ่ง เทเบิล ร้านอาหารบรันช์รสชาติไทย ๆ ที่ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นจากชุมชน เดิมพื้นที่ร้าน ซอสซิ่ง เทเบิล เคยเป็นโรงงานรีไซเคิลขวดแก้วแห่งหนึ่งในย่านบางแวก ซึ่งทางร้านตั้งใจพลิกฟื้นโกดังแห่งนี้ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ด้วยสไตล์การตกแต่งร้านด้วยภายนอกสีเขียวสดชื่น และยังคงรูปแบบโกดังเดิมไว้ โดยภายในสวยงาม โปร่งแสงน่านั่ง และเลือกตกแต่งมุมร้านด้วยขวดแก้ว เพื่อเล่าเรื่องราวความเป็นมาของพื้นที่นี้อีกด้วย ซึ่งจุดเด่นของร้าน ซอสซิ่ง เทเบิล เป็นร้านอาหารที่ต้องการนำเสนอวัตถุดิบท้องถิ่น และรสชาติแบบไทย ๆ ในรูปแบบใหม่ หรือ Western-Thai Twist ที่ทางร้านตั้งใจลงพื้นที่เพื่อเสาะหาวัตถุดิบที่ดี น่าสนใจ จากหลากหลายพื้นที่ มาผสมผสานในหลาย ๆ เมนู ทำให้มีความแตกต่างจากร้านอาหารสไตล์บรันช์ทั่วไปค่ะ แม้ว่าหน้าตาอาหารของร้าน ซอสซิ่ง เทเบิล จะดูเป็นสไตล์ฝรั่ง แต่ทว่ารสชาติโดยรวมเรียกได้ว่ารสจัดแบบถูกปากคนไทย เป็นสิ่งแปลกใหม่ที่น่าลิ้มลองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สเต็กอีสานลูกครึ่งเหนือ ที่ทางร้านเลือกใช้เนื้อไทยเกรดพรีเมียมจากจังหวัดสกลนคร เสิร์ฟกับซอสโฮมเมดชิมิชูรี ที่มีส่วนผสมของน้ำมันสมุนไพรกับเครื่องลาบเหนือ เติมความสดชื่นกับสลัดจากน้ำสลัดส้มจี๊ด โรยด้วยเวย์ชีสริคอตต้ารมควัน ร้าน ซอสซิ่ง เทเบิล ยังมีแซนด์วิชซาวเวอร์โดว์ที่ใช้ขนมปังซาวเวอร์โดว์สอดไส้สโมกแฮมในซอสทรัฟเฟิล พร้อมบรีชีสจากเชียงใหม่ และพาสต้าซอสเพสโต้จากมะม่วงหิมพานต์และพริกขั่ว เสิร์ฟในสูตรพิเศษ พร้อมกุ้งแชบ๊วย หมึกกระดองจากเรือประมงเล็ก และมีความเค็มนัวลงตัว และหากใครชอบรสแซ่บต้องสั่งส้มตำหมูปิ้งคอร์นเบรด เมนูนี้เรียกได้ว่าเป็นซิกเนเจอร์ที่ทางร้านใช้ขนมปังข้าวโพดโฮมเมดกับซอสซาลซ่าตำข้าวโพด เสิร์ฟ on top ด้วยเบคอน หมูปิ้ง รสชาติหวานหอมกะทิและน้ำตาลมะพร้าว กับไข่ต้มยางมะตูมและเจลพริกชี้ฟ้า จานนี้ให้ความรู้สึกเหมือนกินส้มตำหมูปิ้งเลยค่ะ